ค่ายรถญี่ปุ่นปิดโรงงานในไทย ส่งสัญญาณอะไรถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ การยุติกิจกรรมการผลิตของซูซูกิและซูบารุในไทย ผลกระทบและอนาคตอุตสาหกรรมยานยนต์ บริษัทผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยและซูบารุประกาศยุติกิจกรรมการผลิตทั้งหมดในประเทศไทยเปลี่ยนไปใช้กลยุทธ์นำเข้ารถจากญี่ปุ่นมาขายแทน ผลกระทบจากการตัดสินใจนี้ส่งผลต่อพนักงานจำนวนมากที่กำลังจะถูกปลดและยังสั่นคลอนความมั่นใจในอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย ตันจงอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทแม่ที่ดูแลกิจการซูบารุในประเทศไทยส่งหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ระบุว่าจะยกเลิกแผนธุรกิจแบบรถยนต์ที่ผลิตในประเทศ CompleteKnockDown ทั้งในไทยเวียดนามมาเลเซียและกัมพูชาภายในสิ้นปีนี้จากข้อมูลทางการเงินของบริษัทณสิ้นปี 2566 บริษัทมีพนักงานในไทยทั้งสิ้น 657 คน วันที่ 7 มิถุนายน 2567 ซูซูกิมอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประกาศยุติการผลิตรถยนต์ที่โรงงานในประเทศไทยพร้อมข้อมูลเพิ่มเติมว่าบริษัทเข้ามาทำตลาดในไทยผ่านมาตรการส่งเสริมการลงทุนรถยนต์อีโคคาร์ในปี 2550 และเริ่มดำเนินการผลิตในปี 2555 โดยสามารถผลิตและส่งออกรถยนต์ได้ถึง 60,000 คันต่อปีแต่ในปี 2566 บริษัทมียอดการผลิตเพียง 7,579 คันยอดขายในประเทศ 10,807 คันและยอดส่งออกเพียง 1,272 คัน การตัดสินใจยุติการผลิตของทั้งสองบริษัทนี้สะท้อนถึงความท้าทายของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยโดยเฉพาะในภาวะที่อำนาจการซื้อของคนไทยอ่อนแอลงจากเศรษฐกิจที่ซบเซาทำให้เกิดคำถามว่าประเทศไทยยังเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในสายตาของบริษัทต่างชาติโดยเฉพาะญี่ปุ่นอยู่หรือไม่และทิศทางในอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป